ปรากฏตัวอย่างไม่ธรรมดา ลงมาในเลื่อนมาหล่อๆกันเลยปรบมือสักครั้งหนึงครับมา สวัสดีครับ ตอนรับทั้ง 4 คนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ชั้น 7 บริเวณหน้า จุดจำหน่ายตั๋วของ SF World Cinema ใครได้ยินเสียงฮัตโตะอยู่นะครับ คุณกำลังอยู่กับรอบพิเศษ Star Show กับภาพยนตร์เรื่อง Slith Project ล่านี่คือภาพยนตร์ไซไฟแอคชั่นโรแมนติก เรื่องล่าสุดจากค่ายไฟสตาร์ฝีมือคนไทย และผมอยู่กับน้องๆนักแสดงทั้ง 4 คน ให้ทั้ง 4 คนทักทาย แล้วก็แนะนำตัวเองกันหน่อยดีกว่าอ่ะเริ่มจากน้องลุกก่อนเลย
สวัสดีครับ ลุคอิชิคาวะครับ รับบทเฮ้ยรับรับบทเป็นเนมนะครับ ในเรื่อง Slith Project ล่านะครับ
น้องลุกอิชิคาวะ
ขอบคุณมากครับที่ดูนะ
มีฝรั่งด้วยมีฝรั่งมีฝรั่งเดินดู
Uh, hello everybody. Hello everybody. My name is Luke Ishikawa. Uh, I play the role of Name in Slith Project Slith the Hunt Saga.
Yeah.
Yeah, that's the English name. So thank you everybody for coming out. And uh,
Yeah, as, as you can see over there,
yeah,
there's a trailer here.
it's a trailer that's going on here.
Ah.
So yeah, come and please come and see the movie. You can go and buy a ticket right now. It's like right, right over there.
Right there over there, yes.
Like right over there. So thanks. All right.
Thank you so much ลูกโอเค คนต่อมาน้องมุกดา เป็นภาษาเวียดนามเจอนะหยอกหยอกหยอก
สวัสดีค่ะโมมุกดานรินทร์รักษ์นะคะ รับบทเป็นซีค่ะในภาพยนตร์เรื่อง Slith Project ล่าค่ะ
ครับแหมสาวสวยของเราหนึ่งเดียววันนี้ซะด้วย ขอบคุณน้องมุกดานะครับ
หนึ่งเดียว
คนต่อมา
สวัสดีครับคูเปอร์.